Sugar, there's a reason why we lose.
สวัสดีครับผมก็พบกับผม Monster kai นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ซีรีส์เอาชีวิตรอดกันนะครับผม ซึ่งก็ดำเนินมาถึง อี พี ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับผมโย ซึ่งใน อี พี นี้ผมก็จะไปทำ Nether ฮะ เพื่อทำประตู Nether อีกฝั่งหนึ่งนะ ผมก็จะไปดูพิกัดจากหมู่บ้านตรงนี้ก่อนนะ ว่าผมจะควรทำ Nether ไว้ตรงไหนนะ โอเค ว่าไงเจ้า เอ็น พี ซี น้อย ผมพาหมามาด้วยนะ หมาที่ผมลืมไว้ตรงเลวินอ่ะ มันข้ามน้ำข้ามทะเลจากไกลๆมาไม่ได้สวัสดี เอ็น พี ซี เอาไว้ก่อนนะ เพราะ mending ที่บ้านเราก็มีเยอะแล้ว เรามาดูพิกัดเลยนะ ผมคิดว่าผมจะตั้ง Nether ไว้ตรงไหนดีนะ เออ เอาไว้ตรงประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ สักประมาณตรงนี้ออกจากหมู่บ้านนิดหน่อยนะ ประมาณตรงนี้ ผมทำการกด เอฟ สาม นะครับ x เท่ากับ ยี่สิบหก z เท่ากับ เจ็ดร้อยเก้า เท่ากับ เจ็ดร้อยเก้า นะครับผม เออ ก็อยู่ประมาณนี้ที่ผมจะทำไว้ ก็ทำจุดไว้ก่อน โอเคครับ ประมาณนี้ เราทำการกลับบ้านเลยดีกว่า สิ่งที่ผมจะทำใน Nether นะ ก็คือทำการเข้า Nether แล้วมาอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งมันจะเดินทางเร็วกว่าโลกปกติถึง แปด เท่าเลยนะ เพราะ Nether มันเล็กกว่าโลกปกติ แปด เท่าแล้วสามารถวาร์ปไปยังโลกปกติได้ โอเคครับ ทำการกลับบ้านไปเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ เราก็ได้มาถึงหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะทำการเอา obsidian นะครับมาไว้ที่จุดที่ผมขุดไว้ ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บก็ต่อกันไป สอง สาม แล้วทำการเอาบล็อกอะไรก็ได้ฮะวางตรงนี้แล้วก็ทำการไว้ตรงนี้ให้มันเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการ craft flint and steel แล้วก็มาจุดตรงนี้ เป็นแบบนี้ครับผมก็จะมาทำการกลับบ้าน แล้วทำการหารแปดแล้วทำจุดนะครับผม โอเคครับ ผมก็จะกลับบ้านไปตรงประตู Nether เลยนะครับ โอเคครับ เราทำการเข้า Nether ที่บ้านเราเป็นเลยนะครับผม จิดึบกฮูเข้า Nether กันแล้ว วาบ โอ้ ใน Nether แบบ เข้ามาใน Nether เสียงดังมากเลยนะ เราจะทำการต่อขึ้นไปนะครับผม โอเคครับ เราทำการเอา อันนี้มาครับเป็น stick เยอะๆเลยนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ทำการคราฟเป็นบันได คราฟมาหมดเลย แบบนี้ครับ เราแบมบูเหลือเราก็เก็บไว้ก่อน ว่าผมทำกล่องดีกว่านะ ทำกล่อง ทำกล่อง โอเคครับ Nether ได้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะทำการย้าย Nether ตรงนี้อ่ะขึ้นไปด้านบนสุดเลยนะครับผม เราทำการขุดไปเลยนะครับผม ทำการเอาโต๊ะคราฟกับเจ้า การเอาโต๊ะคราฟกับกล่องมาด้วยนะ เพื่อเราจะย้ายขึ้นไปด้านบน เราทำการต่อขึ้นไปด้านบนเลยนะครับผม ตรง ตรงประมาณนี้แล้วเราก็ทำการต่อขึ้นไปเลยนะ ขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วนะ ผมก็จะทำการ ผมก็จะทำการวางพื้นที่ตรงนี้อ่ะให้มันกว้างๆ แล้วก็จะทำ Nether ไว้ Nether ผมก็จะทำไว้ตรงนี้ ที่จริงไม่ต้องทำ ที่จริงนะไม่ทำ ไม่ต้องทำตรงนี้ก็ได้ แต่ทำใกล้ๆมันก็จะไปเกิดที่บ้านเราอยู่นะ ประมาณนี้แล้วก็ต่อขึ้นไป ทำให้เป็น Nether นะครับ โอเคแล้ว อันเดิมผมก็จะทำการต่อลงไปแล้วก็เอาบันไดนะครับ แต่ตอนนี้ทำ Nether ก่อน จุดปุ๊บ โอเคครับ เป็น Nether แล้ว ทำการเอาบันไดนะครับ มา แล้วก็ทำการลงไป โอเคครับ เราก็ได้ทำการต่อขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้เลย แล้วเราก็มาดูพิกัดนะครับ ทำการไปที่เก้า ตรงนี้คือเก้า แสดงว่าผมเก้ากับ เก้ากับแปดสิบแปด ก็ทำการขุดไปที่ แปดสิบแปด การขุดไปที่แปดสิบแปด แล้วก็ระวัง ไม่ต้องระวังแหละ เราอยู่บนนี้ มันไม่มีทางตกไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว บัก ขุดไปยาวๆเลยนะครับผม นี้ครับสำหรับ y แปดสิบแปด แสดงว่าเราต้องทำอยู่ประมาณตรงนี้ โอเคครับ ผม วางกล่องตรงนี้เลยก็ได้นะ ของผมก็เต็มแล้ว โอเค วางกล่องเลยแล้วก็อันนี้ไปไปทำการเอา obsidian นะครับ มาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ อุ้ย ขุด มัน pickaxe ผมขุดเร็วมากเลยนะตอนนี้ แล้วเราทำการทำเป็น Nether นะครับผม โอเคครับ เราก็ได้ Nether มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมแล้วใช่ไหมครับที่ ผมจะไป ถ้าผมไปทะลุหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่ผมวาง Nether ไว้ก็แสดงว่าผมไปถูกนะครับ เรามาลองกันดูเลยนะครับผม ชื่อดื่ม อ่าฮะ ถูกต้องแล้วฮะ เราวาร์ปมาที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ โอเค แสดงว่าเราทำถูกนะ ก็จะเป็นการที่ การที่จะมาไวกว่าโลกปกติถึงแปดเท่าเลยนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลา มืดแล้วนะ ทำการนอนเลย เราทำการนอน นอนตรงไหนก็ได้เถอะ ตอนนี้ โอเคครับ ทำการ ก็ทำการ วาร์ป มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วนะครับ ซึ่งเป็น ระยะที่ค่อนข้าง สั้นมากเลยนะ เมื่อเทียบจากบ้านของเรามาตรงนี้ ซึ่ง แป๊บเดียวฮะ เราทำการไป ที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลย โอ้ ดูสิ ผมทำการเพาะพันธุ์มัน เยอะมากเลย เอ็น พี ซี ตอนนี้ มีลูกมีหลานเต็มไปหมดเลยนะ โอเคครับ เราทำการกลับบ้านไป ตี Mending นะครับ ผมจะเอา Mending ใส่ทั้งตัว เดี๋ยวผมไปดูสมุดที่บ้านก่อนนะว่ามันพอหรือไม่ ถ้าไม่พอผมจะมาเอา Mending กับ เอ็น พี ซี เพิ่ม ดูครับว่ามันจะวาร์ปกลับไปที่บ้านเราไหม โอเคครับ เรามาถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็จะมา enchant mending เลยนะครับ เลเวลผมอาจจะไม่พอนะ เดี๋ยวผมก็ทำการไปหาเวลมานะ ตรงนี้ผมทำการเก็บของเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน ของตรงนี้ก็เต็มเนาะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เรามา enchant mending กันเลยนะ mending mending มาแล้วครับ ซึ่งใช้สามเลเวลก็ไม่เยอะนะ แล้วก็ enchant มาเลย Silk Touch ก็ enchant มา ดาบ มันก็ไม่พอสำหรับชุดของเรานะ ตรงนี้ก็มี mending อยู่ ซึ่ง เดี๋ยวขวานกับจอบผมเอาไว้ทีหลังแล้วกันเนาะ ผมทำการ enchant ใส่ชุดก่อน mending mending ใส่เกราะก่อนละกันนะครับ ปึ๊บ โอเค ได้เกราะที่เป็น mending มาแล้ว ปึ๊บ กางเกง mending โอเคเลย จึ๊บจึ๊บ mending ก็ mending ทั้งตัวแล้วนะครับผม ยูฮู ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ จากเลเวลสามสิบแปด ผมก็ได้ลดลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม คือ mending นี่มันจะสามารถ enchant เขาเรียกว่า reuse ตัวเองได้นะ คือคล้ายๆกับว่ามันจะเพิ่มนะ เมื่อเรามีเลเวล เมื่อเรามีเลเวลนะ มันก็จะทำการเพิ่มนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ผมต้องวิธีที่จะทำให้มันขึ้นจริงๆเลยนะ ต้องถือไว้ ครับเราก็ได้มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็ออกมาจากประตู Nether นะ เราก็ทำการเอา sugar cane ไปแลก ทำการเอา sugar cane ครับเป็นกระดาษก่อนนะ กระดาษ กระดาษอยู่ในอันนี้แหละมั้ง คลิกกระดาษ กด shift แล้วก็ craft มาเยอะๆเลยนะ จึ๊บ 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 โอเค เรามาดูตัว craft กระดาษ แลกกระดาษ เอ้ย นี่ไง ไอตัวแรก mending เรามาดูตัวแรกกระดาษ นี่ไงตัวแรกกระดาษ มันมีตัวแรกกระดาษที่ราคาถูกกว่านี้อยู่ อืม เท่ากัน อ่ะ ไม่เป็นไร เอาไปเลย อันนี้เป็นเฟรม ราคา mending มันน้อยลงนะ เป็นสิบเจ็ด เราทำการเอามาแลกเลย เราต้องทำการแลกสมุดก่อน โอ้ย ต้องแลกสมุดอีกแล้ว แล้วเราก็ทำการเอาสมุดวางไว้ปุ๊บ แล้วก็ขวาน ได้สามอัน แสดงว่าเราสามารถแลกได้สามอันนะครับ โอเค มีตัวหนึ่ง โอเค เราเอากระดาษมาแลกกับตัวนี้ต่อนะครับ โอเค แล้วเราก็ทำการมาแลก mending ต่อ โอเคครับ แล้วเราก็จะเอา mending ใส่กับขวานกับฟอร์จูน เดี๋ยวค่อยเอาไว้ทีหลังนะ คือเอาไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วเราก็ทำการเก็บ การเอาชุดเกราะมา เห็นไหมครับ ดาบเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนะ เมื่อกี้เหลือน้อยมาก แต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะ แล้วเราก็ทำการกลับบ้านเราเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบตัวลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม โย้